วัดเพราะมันคาติบัตรไปแล้ว
ตัวอะไรครับ
อนิเตอร์
อะไรนะ
อนิเตอร์
อะไรอะไรอีกทีนะ
อนิเตอร์
ออริเตอร์
อนิเตอร์ครับ
มันคืออะไรครับ
มันก็คือตัวย้ายของเกม ตัวนี้สามตัวมันจะ
อ๋อเป็นเกมเดียวกัน
เกมเดียวกันแต่เป็นตัวย้ายนั่นแหละ
ตัวร้ายหมดเลย
เปล่า สองตัวนี้เป็นนักฆ่าหัวนั่นแหละเป็นที่จริงไม่ใช่เพื่อนหรอกที่จริงเป็น
อืม
ศัตรูนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ทิกกี้ต้องเป็นศัตรูของมอนิเตอร์สามตัวนี้
ครับ
เปล่าที่จริงวงแหวนนี้มันเป็นวงแหวนหลดตีบัที่จริงมันฆ่าไว้แล้วแหละ มีทิกกี้ใหญ่เวอร์ชันเลย
อืม
อันนี้เวอร์ชันหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้เวอร์ชันหนึ่ง
เวอร์ชันหนึ่งแล้วมีเวอร์ชั้
โอ
นสองมันมีหลายเวอร์ชันนั่นแหละ
ครับ
เวอร์ชันสองคือจะถอดหน้ากากแล้ว พอโดนแฮงอ่ะในเกม Friday Night Funkin' ตอนนั้นไม่มีประตดให้เห็นว่าใครไปตบหน้าทิกกี้นะ
อ๋อ
หน้ากากนี่หยุดไปปกตินะ
ครับ
แล้วจะโกรธด้วยเปล่าไม่ใช่โกรธยาวนะไม่ใช่โกรธแฮงนะโกรธยาวนี่แหละ ที่มันมีฟันด้วยนั่นแหละแต่ไม่อยากฟาด นี่ไง นี่ไง
เวอร์ชันสองเหรอครับ
เวอร์ชันสองนั่นแหละมันโหดกว่าเดิมด้วย
อืม
โหดกว่าเดิมด้วยนั่นแหละ
อันนี้คืออะไรดาบ
เปล่าไม่ใช่ดาบซึ่งมันเหมือนเดิมเลย
มันคืออะไรเขาอันนั้นอ่ะ
ป้ายเตือนภัยเอาไว้ตีศัตรูหน้าเยอะ
อ๋อ
เปล่าที่จริงมันต้องโหดนั่นแหละ
อืม
แล้วต้องมีตัวสามตัวสามคือตัวใหญ่ๆนะ
ครับ จะพอไหมนั่นอ่ะ
โอ้ไม่น่าพอ
แล้วทำไมไม่วาดอีกหน้าหนึ่งล่ะครับ
มันใหญ่มากเลยมันเป็นทิกกี้ย่างเวอร์ชันสาม
เออ อืม
เวอร์ชันสาม
อ๋อเวอร์ชันสามแล้วเลขสามทำไมเขียนกลับหัวครับ
อ๋อขอโทษทีเขียนผิด ซื้อเวอร์ชันสามมันตัวใหญ่มากซื้อต้องยบเลยพูดจริงยบเถอะ
ไม่ต้องลบไม่ต้องลบไปวาดหน้าใหม่เลยครับวาดหน้านู้นเลย
โอ้โหเวอร์ชันนี้คือโหดมาก
อืม
นี่คือโหดมากคือตัวใหญ่กว่าแฮงอ่ะ
คือ ครับ
แฮงเรียกว่าแฮงเตวิวัตันก็ได้นะมันคือเตมันเรียกว่าแบบนี้
ครับ
นี่ทิกกี้มันเป็นแบบนี้เวอร์ชันสาม
อืม
มันตัวใหญ่กว่าตัวปกติอีกนะตัวปกติเยอะมากแต่พอมาเวอร์ชันสามนี่ออนิเตอร์นะ เอา driver บางอย่างแล้วใส่ในตัวทิกกี้เพราะไปฆ่าแฮงเพราะมันเป็นตัวย้ายเพราะมันจะฆ่ายังให้ได้
มันมีแต่หัวอะครับ
เปล่ามีแต่หัวย่างได้นี่หายไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
เปล่า ในเกมนะในการ์ตูนมันจะเป็นหมอกสีขาวแต่ในเกม Friday Night Funkin' มันจะหมอกสีแดง
ครับ
ที่จริงมันมีแบบไฟนะที่จริง ตอนที่มันเปลี่ยนเป็นไฟเพราะว่ามันเป็นความโกรธนั่นแหละความโกรธ
อ๋อนั่นคือไฟ
ไฟที่มันอยู่รอบๆตัวคือความโกรธ ที่มันจะฆ่าแฮงนั่นแหละแต่แฮงมันเป็นอมตะเหมือนเดดพูล
อ๋อ
เปล่าที่จริงมันไม่เดดพูลช่วยรักษาแต่นี่รักษายวดเดียวเลย
อืม
คือแบบ
อันนี้อะไรครับ
มือ
มือ มีแต่มือแต่ไม่มีตัว
ไม่มีตัวแต่มีหัวอย่างเดียว
อ๋อ
คือที่จริงมันตัวใหญ่มากเลยแหละต้องให้ตัวใหญ่ไปสู้เลย ขนาดที่ยังตัวเล็กอะ
ครับ
มันไปเจอกับตัวนี้คือต้องสู้คนเดียวโดนตบเยอะ
อืม
นี่ไงทั้งเวอร์ชันนี้คือจะเป็นแบบนี้ นี่ไง
อืม
มีหมวกไม่ใช่หมวกหรอก ไม่ที่จริงมันไม่ใช่หมวกมันเหมือนผ้าอะไรบางอย่าง
ผ้าพันหน้าครับ
ผ้าพันหน้ามันเหมือนตัว
อันนั้น
เรื่องนึงยะ มันเหมือนผ้าที่พันเหมือนโจรนั่นแหละแต่ที่จริงมันไม่ใช่โจร
<laughs> ครับ
นี่ไง
พันเหมือนมัมมี่ใช่ไหม
เหมือนมัมมี่แต่ที่จริงมันไม่ใช่มัมมี่ครับ
อืม
ที่จริงดีเกมมันต้องเป็นแบบนี้นี่แหละ
แล้วมันเก่งไหม
ที่จริงก็เก่งมากเลยซ่าลูกน้อง คือตอนที่มันเป็นแบบนี้อยู่นะตอนนั้นมันไม่มีผ้าพันแผลคือซ่า ยุกน้องแบบนี้นะเหมือนหน้าตาเหมือนตันในยุคโบเหมือนตันซ่ายุกน้องแล้วเป็น10อะคือไม่มีอายุใช้มือเปล่านะ
อืม ครับ
ต่อยุกน้อง10 ยุม 10 ยุมหนึ่ง หนึ่งนี่ชนะ 10โหดเลยอะ
อืม นี่คนละตัวกันใช่ไหม
เป่าสุรตัวตอนนั้นนี้คือเฟสหนึ่งเธอไม่มีผ้าพันแผลแต่เฟสสองคือ ตีบัสมายิงหัวตุ๊บเลย
อืม
เยอะๆต้องพันผ้าพันแผลเฟสสามพันผ้าพันแผลที่ตัวแบบนี้ก็โดนยิงพอโดนดาบนะเสียบตีบัสย ตีบัสก็โดน เหมือนยุกซองหยิบปืนเยอะแล้วแต่ละที่แฮงมานะยิงใส่หัวตีบัส
อืม
นี่นอนใหญ่
ครับ
เดี๋ยวแฮงก็จะไป ฆ่าตัวยายจะมายุ่ยแหละยืมเสื้อ
ครับ
ซ่าเสร็จใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนชนะนะแต่ที่จริงนอนตาย
อืม
เปล่าซ่าเสร็จก็นอนตายที่จริง แฮงมันอึดมากๆเลยแหละที่จริงคือฆ่าไอ้ตัวนั้นได้เสร็จก็เหมือนชนะแต่ที่จริงตาย
ครับ
เลยต้องพันผ้าพันแผลเลยอีกหนึ่งอันเลย ดู อะไรที่มาอยู่แทงนะเลยตายมาเป็นเวอร์ชันนี้เวอร์ชัน3เหมือนทิกกี้เลยเวอร์ชัน3เหมือนกัน
อืม ครับ
แต่พอเวอร์ชัน4นะคือปากสีกแล้วโดนทิกกี้ที่ตบเย่ตายเป็นเวอร์ชันเนี่ยตบเย่นี่เย่นะ
อืม
เอาซองมา
ครับ
ยิบซองมันยาว
ปืนเหรอครับ
เปล่าปืนลูกซองนี่แหละ
ปืนลูกซอง
เอามายิงเลย
โอ้ อ๋อมีสองอันเลยเหรอครับ
เปล่าเอาสองอัน
โอ้
แหงโหด
โหดมาก
เปล่าที่ติงโหดนั่นแหละเปรี้ยวมาก
อืม
เปรี้ยวหมายถึงไม่ใช่อาบน้ำนะเปรี้ยวหมายถึงว่าโหด
<laughs> เสร็จยัง
ยังครับ มียิง
โอ้มีกระสุนยิงออกมาด้วย
ใช่ครับ
นั่นอะไรนั่นอะ
เปล่ายิงกระสุนที่ยิง แล้วก็มียิ่งน้องดักอยู่ข้างหลัง มีลูกน้องดักอยู่ข้างหลังนะ
ลูกน้องใครครับ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นลูกน้องของออนิเตอร์มั้ง
อ๋อ
หัวบุบไปหนึ่งที
<laughs>
ตัวนิตี้ตบด้วย
อืม